ในยามดึกสงัดที่คุณนั่งจ้องมองเพดานห้องเพียงลำพัง ท่ามกลางเสียงเข็มนาฬิกาที่เดินไปอย่างสม่ำเสมอ แต่ในหัวของคุณกลับกึกก้องด้วยเสียงของความกังวล ความล้มเหลวที่เพิ่งผ่านมาเมื่อวานยังคงทิ้งรสขมปล่าไว้ที่โคนลิ้น น้ำหนักของความท้อแท้มันกดทับหน้าอกจนคุณรู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในบ่อโคลนที่ไม่มีก้นบึ้ง คุณอาจกำลังตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมชีวิตถึงยากขนาดนี้ ทำไมแผนการที่วางไว้ถึงพังทลาย และในโลกที่หมุนไวเกินกว่าจะหายใจทันนี้ ยังมีที่ว่างสำหรับคนอย่างเราให้ยืนหยัดได้อย่างสง่างามบ้างไหม ความรู้สึกโดดเดี่ยวท่ามกลางผู้คนนับล้าน กลิ่นอายของความเหนื่อยล้าที่ซึมลึกไปถึงกระดูก และภาพในอนาคตที่ดูเหมือนจะมืดมัวลงทุกที สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่ความโชคร้าย แต่มันคือสภาวะที่จิตวิญญาณกำลังถูกทดสอบ และในวินัยแห่งความเงียบงันนั่นเอง ที่ปัญญาโบราณกำลังรอคอยที่จะถูกปลุกขึ้นมาเพื่อเยียวยาและนำทางคุณอีกครั้ง ลองนึกดูนะครับว่า กี่ครั้งแล้วที่เราถูกพันธนาการด้วยความคาดหวังของสังคม กลิ่นของกาแฟเย็นชืดที่วางทิ้งไว้บนโต๊ะทำงาน พร้อมกับความรู้สึกว่า เรายังดีไม่พอ มันเป็นความเจ็บปวดที่ไม่มีแผล แต่มันกรีดลึกเข้าไปในความมั่นใจของเราอย่างช้าๆ
ลองทำดู Just Try It Podcast.
สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลองทำดู Just Try It Podcast พื้นที่ที่จะชวนคุณมาขุดลึกเข้าไปในศักยภาพของตัวเอง ผ่านบทเรียนที่ถูกกลั่นกรองมาอย่างเข้มข้น วันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปกว่าพันปี เพื่อถอดรหัสความคิดของชายผู้ถูกขนานนามว่า มังกรหลับ หรือขงเบ้ง มหาเสนาบดีผู้ใช้ปัญญาเปลี่ยนทิศทางลมและพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ในวรรณกรรมสามก๊ก หลายคนอาจมองว่านี่เป็นเพียงเรื่องราวในสนามรบโบราณ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ปรัชญาของขงเบ้งคือหลักจิตวิทยาประยุกต์ที่ทันสมัยที่สุด แม้ในยุคที่อัลกอริทึมกำลังชี้นำชีวิตมนุษย์ เพราะไม่ว่าเครื่องมือจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่โครงสร้างของความทุกข์และความสำเร็จในใจมนุษย์ยังคงมีพิมพ์เขียวเดิมๆเสมอ ความกังวลในใจของทหารก่อนออกรบที่ทุ่งราบอู่จ้าง กับความกังวลของคุณก่อนเข้าห้องประชุมใหญ่นั้น มีรากเหง้าเดียวกันครับ คือความกลัวในสิ่งที่ไม่แน่นอน วันนี้ผมไม่ได้แค่จะมาเล่าคำคม ยี่สิบ ข้อให้คุณฟังแบบสรุปสั้นๆ แต่เราจะมาลอกเปลือกของตัวตนเดิมออก แล้วปลูกปัญญาใหม่เข้าไปผ่านการเดินทางที่ยาวนานและลึกซึ้ง เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตคุณไปตลอดกาล เรามาเริ่มก้าวแรกด้วยการสำรวจสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด แต่กลับมองเห็นได้ยากที่สุด นั่นคือสมรภูมิภายในใจ ขงเบ้งเคยเตือนเราว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดคือศัตรูที่แฝงตัวอยู่ในใจเราเอง ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้คือกลไกการบ่อนทำลายตนเอง หรือ self sabotage ที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อเรากำลังจะก้าวข้าม comfort zone ของตนเอง ความคิดที่ว่าฉันไม่เก่งพอ หรือคนอื่นเขาไปไกลกว่าเราตั้งเยอะ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความจริง แต่มันคือป้อมปราการที่ความกลัวสร้างขึ้นมาเพื่อขังเราไว้ในที่เดิม ลองนึกภาพนักรบที่ถือดาบมือสั่นเทล ไม่ใช่เพราะกลัวดาบของคู่ต่อสู้ แต่เพราะเขากำลังสู้กับภาพหลอนของความล้มเหลวในหัวตัวเอง การเอาชนะศัตรูภายนอกร้อยคนยังง่ายกว่า การสงบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในใจเพียงเสียงเดียว หากเราไม่สามารถเป็นนายของอารมณ์ตนเองได้ เราก็เป็นเพียงเบี้ยล่างของโชคชะตาที่ใครจะจูงจมูกไปทางไหนก็ได้ การบริหารใจจึงเป็นงานแรกและงานที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ ความเข้าใจเรื่องศัตรูในใจนำเราไปสู่ความลับของความอดทน ซึ่งขงเบ้งมองว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดสู่การชัยชนะที่ยั่งยืน ในโลกยุคปัจจุบันที่เราเสพติดความสำเร็จแบบสำเร็จรูปเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เรามักจะสูญเสียความสามารถในการรอคอย แต่ปัญญาของขงเบ้งสอนให้เราเห็นต่างออกไป ความอดทนไม่ใช่การยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่มันคือการสั่งสมพลังงานในความเงียบงัน เหมือนก้อนหินที่ถูกน้ำกัดเซาะทุกวัน มันดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อถึงเวลาหนึ่ง ก้อนหินนั้นจะกลายเป็นงานศิลปะที่งดงามหนึ่ง การที่คุณทำงานหนักมาเป็นเดือนแล้วยังไม่เห็นยอดขาย หรือฝึกฝนทักษะใหม่แล้วรู้สึกว่าตัวเองโง่เขลา นั่นไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลวครับ แต่มันคือช่วงเวลาของการวางรากฐาน ยิ่งรากฝังลึกเท่าไหร่ ต้นไม้แห่งความสำเร็จของคุณก็จะยิ่งต้านทานพายุได้มากเท่านั้น อย่าให้ความเร่งรีบของโลกมาทำลายจังหวะก้าวที่มั่นคงของคุณ เมื่อเราอดทนจนถึงที่สุด ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจะปรากฏขึ้น ซึ่งไม่ใช่การได้มาซึ่งลาภยศ แต่คือการเอาชนะตนเองได้ในทุกมิติ การควบคุมความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือความโลภที่มักจะนำพาเราไปสู่ความหายนะ คือเครื่องหมายของยอดคน ขงเบ้งสอนว่าความสงบในใจคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด เมื่อคุณไม่หวั่นไหวต่อคำนินทา และไม่เหลิงไปกับคำเยินยอ คุณจะมองเห็นโลกตามความเป็นจริง การรู้เท่าทันกิเลสของตนเองจะทำให้คุณเดินหมากชีวิตได้เฉียบคม เพราะคุณไม่ได้เดินหมากด้วยอารมณ์ แต่เดินด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างขวาง การเอาชนะใจตนเองคือการสร้างเกราะกันกระสุนที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับจิตวิญญาณของคุณ
และความมั่นคงภายในนี้เองที่จะทำให้คุณกลายเป็นน้ำที่นิ่ง ซึ่งซ่อนความลึกที่ยากจะหยั่งถึงได้ ในแง่ของจิตวิทยาทางสังคม คนที่พูดน้อยแต่มองเห็นมาก มักจะเป็นผู้กุมความได้เปรียบเสมอ การเป็นน้ำนิ่งไม่ได้หมายถึงการเก็บกด แต่หมายถึงการคัดกรองข้อมูลอย่างละเอียดก่อนจะแสดงออก ในยุคที่ทุกคนแย่งกันพูดเพื่อเรียกร้องความสนใจ การที่คุณรู้จักเงียบเพื่อฟังและวิเคราะห์ จะทำให้คำพูดเพียงไม่กี่คำของคุณ มีน้ำหนักมหาศาล เหมือนภูเขาที่เคลื่อนไหว ความลึกซึ้งในความคิดจะดึงดูดผู้มีปัญญาให้เข้ามาหา และทำให้คู่ต่อสู้ยำเกรง เพราะเขาไม่สามารถอ่านความคิดของคุณได้เลย การสร้างคุณค่าภายในให้ลึกซึ้ง จึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากว่าการตกแต่งหน้ากากภายนอกให้ดูดีเพียงอย่างเดียว เพื่อจะเข้าถึงความลึกซึ้งนั้น เราต้องเปิดใจเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดังที่ขงเบ้งกล่าวว่า ปราชญ์แท้ย่อมเรียนรู้จากคนทุกคน ส่วนคนโง่เขลาคิดว่าตนรู้ทุกสิ่ง นี่คือประเด็นเรื่องอัตตาที่อันตรายที่สุด เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราสำเร็จแล้ว หรือเก่งแล้ว เมื่อนั้นความเสื่อมจะเริ่มต้นขึ้น การเรียนรู้จากคนทุกคนหมายถึงการลดกำแพงแห่งชนชั้น หรือคุณวุฒิลง แล้วมองหาทองคำในคำพูดของชาวนา พนักงานส่งอาหาร หรือแม้แต่เด็กตัวเล็กๆ ทุกคนมีแง่มุมที่เราไม่เคยรู้ และนั่นคือวัตถุดิบในการปรุงปัญญาของเราให้กลมกล่อม ปราชญ์ที่แท้จริงจะทำตัวเป็นฟองน้ำที่กระหายน้ำอยู่เสมอ ไม่ใช่แก้วน้ำที่ล้นจนรับอะไรไม่ได้อีกต่อไป การสะสมปัญญาจากการเรียนรู้รอบด้าน จะนำไปสู่ความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ ที่เรียกว่ารู้เขารู้เรา ในบริบทของชีวิตจริง การรู้เราไม่ได้หมายถึงแค่การรู้ว่าเราเก่งอะไร แต่รวมถึงการยอมรับบาดแผลและความกลัวของตนเองด้วย ส่วนการรู้เขาคือการก้าวข้ามความอคติ เพื่อเข้าไปสัมผัสถึงความต้องการที่แท้จริงของผู้อื่น การที่คุณรู้ว่าลูกค้ากังวลเรื่องอะไร หรือเพื่อนร่วมงานต้องการการสนับสนุนแบบไหน จะทำให้คุณไม่ต้องใช้แรงรบเลยแม้แต่น้อย เพราะคุณได้วางแผนจัดการกับเงื่อนไขเหล่านั้นไว้หมดแล้ว ชัยชนะที่เกิดจากการเตรียมพร้อมร้อยละเก้าสิบ และการลงมือทำเพียงร้อยละสิบ คือชัยชนะที่สง่างามที่สุด แต่อย่าลืมนะครับว่าความรู้ที่ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดนั้นมีอยู่จริง ขงเบ้งเน้นย้ำว่าความรู้คือพลัง แต่การประยุกต์ใช้คือปัญญาที่แท้จริง ในยุคข้อมูลข่าวสารล้นทะลัก เรามักจะรู้เยอะแต่ทำน้อย ปัญญาไม่ได้อยู่ในหน้ากระดาษหนังสือ แต่อยู่ในรอยหยักของสมองที่เกิดจากการแก้ปัญหาจริง การที่คุณรู้วิธีบริหารเวลา แต่ยังใช้เวลาไปกับการไถโทรศัพท์อย่างไร้จุดหมาย นั่นคือคุณมีความรู้แต่ขาดปัญญา การประยุกต์ใช้คือสะพานที่เชื่อมระหว่างโลกแห่งความคิดกับโลกแห่งความเป็นจริง หากไม่มีปัญญาในการนำความรู้ไปใช้ ความรู้นั้นก็เป็นเพียงกองกระดาษที่รอวันผุพังไปตามกาลเวลา ความผิดพลาดอย่างหนึ่งของคนรุ่นใหม่ คือความรีบร้อนที่จะประสบความสำเร็จ จนลืมกฎธรรมชาติของการรอคอย ขงเบ้งสอนว่าผู้ที่รู้จักรอคอยจะได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่า การรอคอยในที่นี้ไม่ใช่ความเฉื่อยชา แต่คือการบ่มเพาะให้ผลไม้สุกงอมตามเวลาของมัน หากคุณเก็บผลไม้ที่ยังดิบอยู่มาทาน คุณก็จะได้รับแต่ความฝาด แต่ถ้าคุณอดทนรอจนถึงเวลาที่เหมาะสม รสชาติของความสำเร็จจะหอมหวานและคุ้มค่ากับการรอคอยอย่างยิ่ง การรอคอยสอนให้เราเรียนรู้เรื่องจังหวะชีวิต หรือ timing ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่เราสามารถควบคุมการเตรียมพร้อมของเราได้ เพื่อให้เมื่อถึงเวลาที่โอกาสมาถึง เราจะคว้ามันไว้ได้ทันที และถ้าหากจังหวะที่รอคอยกลับกลายเป็นความล้มเหลวล่ะ ขงเบ้งกลับมองว่าความสำเร็จไม่ได้วัดจากจุดสูงสุด แต่วัดจากจำนวนครั้งที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ นี่คือหัวใจของความแข็งแกร่งทางจิตใจ มนุษย์ที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่คนที่ชนะตลอดกาล แต่คือคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาด้วยแววตาที่คมชัดกว่าเดิม ทุกครั้งที่ล้ม คุณได้ทำลายความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับตัวเองทิ้งไป และสร้างรากฐานที่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิม ความล้มเหลวคืออาจารย์ที่สอนวิชาที่เราหาซื้อไม่ได้จากโรงเรียนชื่อดังไหน หากคุณยังลุกขึ้นไหว นั่นแปลว่าคุณยังไม่ได้แพ้ คุณแค่กำลังปรับปรุงแผนเพื่อชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเท่านั้น ในฐานะผู้นำ การนำด้วยใจคือรากฐานของอำนาจที่ยั่งยืน ขงเบ้งแสดงให้เห็นว่า ภาวะผู้นำไม่ได้มาจากการออกคำสั่ง แต่มาจากการสร้างแรงบันดาลใจ ผู้นำที่คนยอมมอบชีวิตให้ คือคนที่เห็นคุณค่าในความเป็นมนุษย์ของลูกน้อง การที่คุณใส่ใจในทุกสุขของทีมงานมากกว่ายอดตัวเลข จะทำให้ทีมงานนั้นมีความจงรักภักดีอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ความเป็นผู้นำคือการแบกรับความรับผิดชอบในความผิดพลาด และส่งมอบคำชื่นชมในความสำเร็จกับทีมงาน ผู้นำที่แท้จริงจะสร้างผู้นำคนใหม่ขึ้นมา ไม่ใช่สร้างผู้ตามที่เอาแต่พยักหน้า การสื่อสารของผู้นำที่ดีจึงต้องมีทั้งความเด็ดขาดและความเมตตา จงใช้วาจาเหมือนดาบคม แต่ใช้ความเมตตาเป็นโล่กำบัง คำพูดที่ตรงไปตรงมาอาจสร้างความเจ็บปวดได้ หากไม่มีความเมตตาเป็นฐานรองรับ การตำหนิเพื่อก่อคือศิลปะขั้นสูงที่คุณต้องฝึกฝน หากคุณสามารถพูดความจริงที่ขมขื่นด้วยหัวใจที่ปรารถนาดี คุณจะได้รับความเคารพอย่างสูงสุด การสื่อสารที่เปี่ยมด้วยสติปัญญา คือการเลือกใช้คำพูดที่สร้างผลกระทบในเชิงบวก และหลีกเลี่ยงการสร้างบาดแผลที่ไม่มีวันหายในใจผู้อื่น
ปัญญาที่แท้จริงยังรวมถึงการตระหนักรู้ถึงความจำกัดของตนเองด้วย การรู้ว่าตนเองไม่รู้อะไร คือจุดเริ่มต้นของความเป็นอัจฉริยะ เมื่อคุณยอมรับว่าตนเองมีช่องว่าง คุณจะเริ่มแสวงหาความรู้จากภายนอกมาเติมเต็ม คนที่คิดว่าตนเองรู้หมดแล้ว คือคนที่หยุดการเติบโต และในโลกที่หมุนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว การหยุดนิ่งก็คือการก้าวถอยหลังนั่นเอง ความถ่อมตนไม่ได้ทำให้คุณดูอ่อนแอ แต่มันทำให้คุณดูเข้าถึงได้ และพร้อมที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าใคร เมื่อวิกฤตมาถึง ขงเบ้งสอนให้เรามองหาโอกาสที่แฝงอยู่เสมอ ในความมืดมิดย่อมมีแสงสว่างในตัวมันเอง วิกฤตคือช่วงเวลาที่ระบบเก่าล่มสลาย และระบบใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ผู้ที่มองเห็นโอกาสท่ามกลางความโกลาหล คือผู้ที่จะเป็นเจ้าของอนาคต แทนที่จะตีโพยตีพายกับปัญหา จงใช้สายตาของปราชญ์มองหาช่องว่างที่วิกฤตนั้นสร้างขึ้น แล้วกระโดดเข้าไปคว้ามันไว้ด้วยความกล้าหาญ การเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส คือบททดสอบสูงสุดของสติปัญญาและการปรับตัว ซึ่งการปรับตัวนี้ต้องการความยืดหยุ่นดั่งต้นไผ่ ขงเบ้งเน้นย้ำว่าความสามารถในการปรับตัวมีค่ามากกว่าความแข็งแกร่งที่ไม่ยืดหยุ่น ในยุคที่โลกเปลี่ยนหน้าไปทุกวัน การยึดติดกับโมเดลธุรกิจเดิมๆ หรือวิธีคิดแบบเดิมๆ จะนำมาซึ่งหายนะ การโอนอ่อนตามสถานการณ์เพื่อรักษาแก่นสารสำคัญไว้ คือทางรอดเดียวในพายุแห่งความเปลี่ยนแปลง จงเรียนรู้ที่จะเป็นของเหลวที่เปลี่ยนรูปทรงตามภาชนะ แต่ยังคงคุณสมบัติของน้ำไว้ไม่เปลี่ยนแปลง ความยืดหยุ่นจะทำให้คุณไม่มีวันหักโค่น ไม่ว่าจะเจอกับแรงกดดันมหาศาลเพียงใด อย่ามัวแต่ฝันถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จนลืมว่ามันเริ่มจากก้าวเล็กๆ ทีละก้าว ขงเบ้งให้ความสำคัญกับการสะสมชัยชนะเล็กๆ ในแต่ละวัน การทำงานอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ คือกุญแจสู่ความยิ่งใหญ่ หากคุณอยากจะเปลี่ยนนิสัยตัวเอง อย่าเริ่มด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ทำให้ชีวิตพังทลาย แต่จงเริ่มจากการเปลี่ยนสิ่งเล็กๆ อย่างการตื่นเช้าขึ้น ห้า นาที หรือการอ่านหนังสือวันละหนึ่งหน้า การก้าวไปข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอ จะสร้างแรงส่งที่มหาศาลในระยะยาว จนกระทั่งวันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับมา แล้วพบว่าคุณได้เดินทางมาไกลเกินกว่าที่เคยฝันไว้มาก ความสำเร็จที่งดงามต้องอยู่บนพื้นฐานความโปร่งใส ดังที่ขงเบ้งกล่าวว่า ความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการไม่มีความลับเลย การดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์จะทำให้จิตใจของคุณเบาสบาย และไม่ต้องแบกรับภาระของการโกหก ความน่าเชื่อถือคือสกุลเงินที่มีค่าที่สุดในโลกของความสัมพันธ์และการทำงาน เมื่อคุณไม่มีความลับที่น่าอาย คุณก็ไม่มีความกลัวที่จะถูกเปิดเผย และนั่นจะทำให้คุณมีพลังในการตัดสินใจ และลงมือทำอย่างเต็มร้อย โดยไม่ต้องพะว้าพะวงกับอดีต ในการสร้างความสัมพันธ์และการเก็บข้อมูล การเป็นผู้ฟังที่ดีสำคัญกว่าการเป็นผู้พูดที่ยอดเยี่ยม ขงเบ้งมักจะเป็นคนสุดท้ายในการประชุมเสมอ เพราะเขาต้องการรวบรวมข้อมูลและความคิดเห็นจากทุกฝ่าย ก่อนจะสรุปเป็นกลยุทธ์ การฟังคือการแสดงความเคารพต่อภูมิปัญญาของผู้อื่น และยังเป็นการปกป้องจุดอ่อนของตัวเองไม่ให้รั่วไหลออกมาก่อนเวลาอันควร ยิ่งคุณฟังมาก คุณยิ่งรู้มาก และเมื่อถึงเวลาที่คุณพูด คำพูดของคุณจะทรงพลังราวกับสายฟ้าฟาดกลางนภาการ ชีวิตก็เหมือนการเล่นหมากรุก ทุกการเคลื่อนไหวส่งผลต่ออนาคตเสมอ คำสอนนี้ของขงเบ้งเตือนใจให้เราคิดถึงผลกระทบต่อเนื่อง หรือ Ripple Effect ของการกระทำของเรา การตัดสินใจในวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของวันนี้ แต่มันคือการวางรากฐานให้กับพรุ่งนี้ มะรืนนี้และปีหน้า จงฝึกมองโลกในระยะยาว อย่ามองแค่กำไรที่อยู่ตรงหน้า แต่จงมองถึงความยั่งยืนของชีวิตและจิตวิญญาณ การเดินหมากชีวิตอย่างมีสติ จะทำให้คุณไม่หลงทางในเขาวงกตแห่งความเย้ายวนชั่วคราว เหนือสิ่งใด ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการบรรลุเป้าหมายโดยไม่ต้องต่อสู้ ขงเบ้งมองว่ายุทธศาสตร์ที่แท้จริง คือการชนะด้วยปัญญา ไม่ใช่ชนะด้วยกำลัง การใช้กำลังมักจะทิ้งบาดแผลและศัตรูไว้เบื้องหลังเสมอ แต่การชนะด้วยปัญญาและการโน้มน้าวใจ จะสร้างมิตรภาพและความจงรักภักดีที่ยั่งยืน ในโลกส่วนตัวของคุณ การแก้ปัญหาด้วยความเข้าใจ และการหาจุดร่วมที่สมประโยชน์ จะทำให้คุณเป็นผู้ชนะในหัวใจของคนรอบข้าง ซึ่งนั่นคือชัยชนะที่มีค่าที่สุดที่มนุษย์จะพึงมีได้ มาถึงจุดนี้ ผมอยากจะพาคุณกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณเองบ้าง หลังจากที่เราได้เดินทางผ่านปัญญาของขงเบ้งมาอย่างยาวนานแล้ว คุณเริ่มมองเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในแง่มุมไหนบ้างไหมครับ ผมรู้ครับว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันฟังดูดีนะ แต่มันยากจัง ใจหนึ่งคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่อีกใจหนึ่งคุณก็กลัวความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้น กลัวว่าก้าวแรกที่ก้าวออกไปจะทำให้คุณล้มฟาดพื้นเหมือนครั้งก่อนๆ ผมอยากบอกคุณว่าความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ ความอึดอัดที่คุณรู้สึก คือสัญญาณว่าตัวตนเก่าของคุณกำลังขยายขอบเขตออกไป
การลงมือทำแบบลองทำดู Just Try It ในแบบของขงเบ้ง ไม่ใช่การกระโจนลงไปในกองไฟอย่างไร้สติ แต่มันคือกระบวนการสร้างความตระหนักรู้ awareness ให้เห็นถึงศัตรูในใจก่อน จากนั้นจึงท้าทาย challenge ตัวเองด้วยการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้จริง และลงมือทำ action อย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับการสังเกตการณ์อย่างใจเย็น ในช่วงแรกที่คุณเริ่มเปลี่ยนตัวเอง คุณอาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่เป็นตัวเลขหรือลาภยศ แต่คุณจะสัมผัสได้ถึงความนิ่งในใจที่มากขึ้น คุณจะเลิกรู้สึกผิดกับความล้มเหลวในอดีต และเริ่มมองเห็นโอกาสในวิกฤตที่คนอื่นหวาดกลัว นั่นแหละครับ คือรางวัลแรกของปัญญา ผมอยากให้คุณลองจินตนาการดูว่า ถ้าคุณได้ลองปรับใช้เพียงแค่ข้อเดียวจากทั้งหมดนี้ในวันพรุ่งนี้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร สมมุติว่าคุณเลือกที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีในที่ประชุม หรือเลือกที่จะอดทนกับความโกรธเพียงชั่วครู่ก่อนจะพูดอะไรออกไป การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ เหล่านี้แหละครับ ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตของคุณ เหมือนกับหมากล้องเพียงเม็ดเดียวที่ถูกวางลงในตำแหน่งที่ถูกต้อง มันสามารถเปลี่ยนทิศทางของทั้งกระดานได้เลยทีเดียว แก่นแท้ที่ผมอยากจะเน้นย้ำทิ้งท้ายก่อนจากกันคือ ปัญญาที่ปราศจากการลงมือทำคือความว่างเปล่า แต่การลงมือทำที่ปราศจากปัญญาคืออันตราย ขงเบ้งไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะเขาฉลาดที่สุดเพียงอย่างเดียว แต่เขายิ่งใหญ่เพราะเขากล้าที่จะนำปัญญาที่เขามีมาใช้เพื่อส่วนรวม และยืนหยัดในหลักการของเขาจนวินาทีสุดท้าย แม้ในยามที่เขารู้ว่ากาลเวลาของเขากำลังจะหมดลง เขาก็ยังคงวางแผนและเตรียมพร้อมให้กับคนรุ่นหลัง ด้วยความเมตตาและปัญญาที่หาที่เปรียบไม่ได้ ไม่ว่าปัญหาที่คุณเจอจะใหญ่แค่ไหน หรือโลกจะมืดมนเพียงใด จงจำไว้ว่าภายในตัวคุณมีมังกรหลับที่รอวันตื่นขึ้นมาด้วยปัญญาและการกระทำที่ถูกต้องเสมอ อย่าให้เสียงรอบข้างมาดับแสงสว่างในใจคุณ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมอยากทิ้งคำถามไว้ให้คุณลองขบคิดดูสักนิดครับว่า ในบรรดาคำสอนทั้งหมดที่เราพูดคุยกันมา มีประเด็นไหนที่ส่องแสงเข้ามาในใจคุณมากที่สุดในเวลานี้ มีเรื่องไหนที่คุณรู้สึกว่านี่แหละ คือชิ้นส่วนที่ขาดหายไปในชีวิตของฉัน และที่สำคัญที่สุด ก้าวแรกเล็ก ๆ ที่คุณจะเริ่มลองทำดูในวันพรุ่งนี้ เพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเองคืออะไร ลองคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์หรือความตั้งใจของคุณไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์และพร้อมจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการเดินทางครั้งใหม่นี้เสมอ การแชร์ของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนคนอื่นที่กำลังลังเลใจอยู่ก็ได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับเราในการถอดรหัสปัญญาของขงเบ้งในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะช่วยปลุกพลังในตัวคุณให้ลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับศัตรูในใจ และอุปสรรคภายนอกได้อย่างสง่างามและมีสติ หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ และอยากให้ปัญญาเหล่านี้แผ่ขยายออกไป อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องลองทำดู Just Try It ไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดบทเรียนการพัฒนาจิตวิญญาณและชีวิตที่เข้มข้นในตอนถัดไป แล้วอย่าลืมนะครับว่า ทุกการลองทำดู คือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณเสมอ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้ความสงบและปัญญาจงสถิตอยู่ในใจคุณ สวัสดีครับ